สั่งไป
สบายดีและสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้องหมดสู่สุคนอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ กะตอนนี้เฮากลับมาอยู่กับทางน้องวันสีหรือว่าน้องทู่เนาะ กะเด็กน้อยผู้น่าสงสารที่ข้าพเจ้าได้ถ่ายทอดเรื่องเล่าชีวิตของเพิ่นไปเมื่อวานนี้นะเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือมื้อนี้เฮาสิมาพาน้องทู่เพิ่นไปเลาะตลาดคือไปเลาะซื้อเป็นอ่าอุปกรณ์การเรียนเป็นเครื่องนุ่งห่มต่างๆที่ว่าทางน้องเพิ่นขาดเขินหั่นแหละเนาะ ก็เดี๋ยวสิเป็นแนวใดก็เฮาเกียมออกไปเจอกันอยู่พุ่นพร้อมๆกันนะพร้อมแล้ว <laughs> โอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮากับพาทางน้องวันสีเพิ่นมาฮอดที่ห้านขายเครื่องเป็นที่เรียบร้อยเนาะ เดี๋ยวเฮาให้น้องเพิ่นไปเลาะเอาเลยเนาะว่าเพิ่นต้องการไหมยังไป เข้าไปเลาะเอาเลยอยากได้หยัง นะท่านผู้ชมก็ ตอนนี้เฮาก็มาฮอดโซนที่ว่าเพิ่นขายเครื่องนักเรียนแล้วเนาะ น้องเพิ่นก็กำลังเลือกอยู่ เลือกเอาเลยมักตัวใด นั่นแหละ
อืม
นั่นแหละติ
อืม
ได้แล้ว อ่ะเดี๋ยวนี้แหละ
อืม
โอเคเนาะพี่น้องมาต่อกันที่สินเนาะวันนี้ ตะกี้นี่ได้เสื้อขาวไปเป็นเทียบห้อยแล้ววันนี้ก็คือมาเลือกสินเนาะ
อืม อืม
นี่
คนยอรไปอ่าน
เป๊จะน้ำซ้ำนะ
อืม
ก็ตอนนี้เฮาก็ปล่อยให้น้องเพิ่นเลาะเนาะน้องเพิ่นเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะย้านๆนะพี่น้องเนาะ คือแบบเฮ็ดหยังนี่ก็บ่ค่อยกล้าหยิบบ่ค่อยกล้าเอานะ
อืม
Kita Degi te jam mong ki ho.
ดีจากี
Ki ho ta asa bate ka pata ho bate tu ki nang
ดีจากี
Te ki te ki gro chen nai ha ki ho. Am te ki
เอาจักตับตับเดียวบ่พอที่นาง
เอาสอง
เอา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 พอมันสิกลุ่มปีนึงหั่นล่ะ
Siapa?
อืม
พอละ
อืม
สองตับพอ ไป ไปโลนแนวอื่นต่อวะเนี่ย
จะหัดหัวหัวกระต่ายนะพี่อ่ะ เจ้ากระต่ายกระโดดวันเสียไว้ดังเห็น เลิกเตะยังไง
นะท่านผู้ชมก็ตอนนี้น้องเพิ่นกำลังมาเลือกสายฮัดหรือว่าสายแอวเนาะ
เลิกเตะยังไง เตะจังหัวกระต่ายเป็นวันเสียไว้ดังเห็น
โอเคนะพี่น้องพาน้องมาเลาะซื้อเกิบต่อเนาะนี่
โอ้แล้วบอกว่าเตะ บอกว่าเตะโม
ตอนนี้ก็คือเป็นโซนของเกิบนะ
พี่อ่ะตะกี้
นี่
เตะกับยังกับจะหนีไป
น้อยก็
ทางแม่ค้าเพิ่นก็ใจดีนะพี่น้องพาไปทุกซอกทุกมุมเลย โอเคเนาะพี่น้องก็ตอนนี้เฮาก็ซื้อเครื่องให้กับน้องครบเป็นเทียพอยเนาะตามที่น้องต้องการเนาะ นี่ก็มีรถทิปนี่อันนึงแล้วก็ส่วนอื่นก็แม่นอยู่ในถุงนี่เนาะเดี๋ยวเฮาสิให้น้องเพิ่นเป็นคนจกออกเนาะว่ามีแม่นหยังได้อ้าว ลองจกออกเบิ่งทีละอย่างนะ
มีไม้บรรทัด
อ่าแล้วก็บอกพร้อม
มีไม้บรรทัด
อ่าบรรทัดอันนึง อ่า
เกือบ
เกิบคู่นึงเนาะอ่า
ปีนของตัด
แล้วก็ตัวนี้เป็นปึ้มสองตับเนาะ
ทอง
กระเป๋าอันนึง อ่า
ใส่เอว
แล้วก็มีใส่แอลอีกอันนึงนะพี่น้อง
สิ้น
อืมแล้วก็สิ้นจักพื้น
สองพื้น
อ่าสำหรับสิ้นของนักเรียนเนาะพี่น้อง คือแบบอ่านี่ เพิ่นสิบ่ให้อ่านุ่งสิ้นแบบตีนคือจังของน้องเนยเนาะเพิ่นสิให้นุ่งแบบนี่แบบ อ่าเป็นตีนแคปแบบนี้เนาะสำหรับของมอต้นดิ
อืม
อ่าเนาะคือแบบถ้าหากเป็นโรงเรียนอ่ามัธยมสมบูรณ์นี่สิให้นุ่งต่างเนาะพี่น้องเนาะ อ่า แล้วก็มีหยังเติม ตัวนี้เป็นอุปกรณ์การเรียนนะพี่น้องเป็นบิ๊กเป็นซอเป็น อ่าน้ำลึบเป็นแม่ยังนี่แหละเนาะอ่า
อืม
ก็มีแม่ยังเติม
มีเสื้อหนักนะ
หมดแล้ว อ่ามี <laughs> เสื้อ
อืม
นะแล้วก็มีเสื้อนี่เติมอีกจักผืน
สอง
อ่าเสื้ออีกสองผืนเนาะพี่น้องอืมอันนี้ก็คือเป็นที่ว่าน้องเลือกเองเนาะอ่าตัวใดที่จำเป็นกับน้องน้องก็เอาบางสิ่งบางอย่างที่ว่าน้องบ่เอาก็คือน้องก็มีอยู่แล้วบางส่วนเนาะอ่าบัดนี้สิให้น้องหันลองขี่รถถีบนี่ลองให้กับบรรดาพ่อแม่พี่น้องเบิ่งนะว่าสิเป็นแนวใดอ่าลองขี่รถถีบเบิ่งเป็นบ่เป็นรถถีบนี่ก็คือน้องเป็นคนเลือกเองนะพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนำกันเนาะว่าน้องสิขี่รถถีบเป็นหรือว่าบ่เป็นอ๋อได้อยู่เนาะอ่าโอเคเนาะเมื่อฮอดเฮือนได้ได้ซำนี่
ได้
อ่า <laughs> น้องมันว่าเมื่อฮอดเฮือนได้เนาะพี่น้องอ่าโอเคนะพี่น้องก็สำหรับอ่าการพาทั้งน้องทู่หรือว่าน้องวันสีเนาะมาเลาะซื้อเครื่องมื้อนี้ก็นี่เนาะงบที่ว่าเฮาใส่จ่ายไปมื้อนี้เนาะพี่น้องอ่ามีอยู่สองห้านเนาะที่ว่าเฮาไปซื้อตัวนี้เป็นห้านที่สองมีรถถีบมีเป็นพวกอุปกรณ์เป็นปุ่มเป็นบิ๊กเป็นซอต่างๆเนาะตัวนี้แม่นอ่าหนึ่งล้านสองแสนกับอีก หกพัน กีบเนาะพี่น้องแล้วก็ตัวห้านทำอิฐที่ว่าเฮาไปซื้อหั่นก็คือเอ่อนี่เนาะมีเสื้อนักเรียนหั่นสองผืนก็ เจ็ดสิบพัน กีบเนาะทั้งหมดที่ว่าเฮาใส่จ่ายไปมื้อนี้ก็คืออ่าหนึ่งล้านสองแสนกับอีก เจ็ดสิบหกพัน กีบเนาะพี่น้องแล้วก็สำหรับผู้ใจบุญเนาะที่ว่าสนับสนุนในการซื้อเครื่องแล้วก็ซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนให้กับทางน้องทู่มื้อนี้เนาะก็คือเป็นผู้ใจบุญจากทางต่างประเทศเนาะเพิ่นบ่ให้เอ่ยนามจำนวนอยู่ ห้าแสน กับอีก เจ็ดสิบพัน กีบเนาะพี่น้องอ่าเป็นผู้ใจบุญท่านเดียวกันกับที่ซื้อเสื้อผ้าให้กับทางน้องเนยเนาะพี่น้องส่วนที่เหลือจากส่วนนั้นข้าพเจ้าก็นำมาซื้อเครื่องให้กับน้องทู่อ่าเนาะแล้วก็ผู้ใจบุญท่านที่สองเนาะพี่น้องก็คือเป็นทางแม่บัวไลศรีหาราชเนาะจำนวนอยู่ หกแสน กีบเป็นผู้ใจบุญจากทางประเทศฝรั่งเนาะพี่น้องแล้วก็ผู้สุดท้ายเนาะพี่น้องก็คือเป็นทางพระมหาจรุนอินทองเนาะจำนวนอยู่ สามแสน กีบเนาะพี่น้องแล้วก็ที่เฮาซื้อเครื่องไปมื้อนี้เนาะหมดอยู่ประมาณอ่าหนึ่งล้านสองแสนกับอีก เจ็ดสิบหกพัน กีบเนาะแล้วก็เงินที่เฮารวบรวมได้ก็คือหนึ่งล้านสี่แสนกับอีก เจ็ดสิบพัน กีบเนาะก็เงินที่ยังเหลือตอนนี้ก็คือประมาณ สองแสน เดี๋ยวเงิน สองแสนนี่เฮาก็สิมอบให้กับทางน้องทู่นี่รักษาไว้ใช้ไว้จ่ายในสิ่งที่มันจำเป็นกับการเรียนการสอนของเพิ่นเนาะแล้วก็มีอีกผู้ใจบุญท่านนึงเนาะคือเพิ่นให้ออกนามในนามของบริษัท คือเพิ่นแจ้งข่าวมาเนาะเป็นข่าวดีเนาะพี่น้องว่าสำหรับน้องทู่นี่เพิ่นสิรับส่งเป็นค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการร่ำการเรียนของทางน้องทู่เนาะนับจากปัจจุบันนี่แหละไปจนน้องเพิ่นเรียนจบมเจ็ดเนาะพี่น้องก็คือเป็นทางบริษัท King Beverage เนาะจำกัดเพิ่นหากะอ่ามาเปิดบริษัทใหม่อยู่ทางประเทศลาวของเฮาเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำเพิ่นหลายๆเนาะอ่าโอเคเนาะพี่น้องตัวนี้ก็คือเงินส่วนที่เหลือจากการซื้อเครื่องแล้วก็ซื้อทั้งรถถีบให้กับทางอ่าน้องทู่เนาะก็ยังเหลืออยู่ประมาณ สองแสน เนาะเฮาก็มอบเงินส่วนนี้ให้กับทางน้องทู่ไว้เป็นทุนการศึกษาเนาะ
ขอบใจ
อ่านะแล้วบัดนี้น้องทู่มีหยังอยากเว้ากับทางผู้ใจบุญที่ว่าเพิ่นซอยส่งเสริมน้องในการอ่าเป็นซื้อเครื่องซื้อของซื้ออุปกรณ์การเรียนให้เนี่ยน้องเว้าใช้กล่องนี่แหละเป็นขอบอกขอบใจเพิ่นหรือว่าอวยไส้ให้พรเพิ่นก็เว้าใช้นี่ได้
ขอบใจที่อันมีบุญช่วยน้อง
อ่าหมดแหละอืม <laughs> บ่สั่งสิเว้านะยิ้มแล้วนะพี่น้องเนาะมื้อเช้ามื้อมือเอาพาเพิ่นมานี่คือยังหน้าสิให้แหละแต่ว่าเดี๋ยวนี้ยิ้มแล้วเนาะอ่ายิ้มงามๆเนาะอ่าเนาะอันนี้ก็คือเป็นทางน้องทู่พี่น้องอ้ายก็บ่มีหยังสิฟังสิฟังโตก็คือที่อ้ายเว้าไปตะกี้หั่นแหละมีแต่ให้โตหั่นตั้งอกตั้งใจเรียนเด้ออ่ามีผู้ใจบุญเพิ่นรับสิส่งโตเรียนจนฮอดมเจ็ดแล้วแต่ว่าโตนี่สิเรียนแบบเรียนปล่อยปละละเลยนี่บ่ได้เด้ตั้งอกตั้งใจเรียนเป็นคนฮู้ผู้ดีอ่าเรียนให้มันเก่งเฮ็ดได้บ่
อืม อืม ได้
อ่าเนาะเดี๋ยวเฮาพาน้องเพิ่นไปส่งเนาะเฮาก็สิขี่รถนำเพิ่นนั่นล่ะไปจนน้องเพิ่นฮอดเฮือนแล้วก็เฮาก็สิกลับเนาะพี่น้องเนาะอ่าโอเคนะพี่น้องตอนนี้เฮาก็กำลังขี่รถมาส่งน้องทู่เนาะไกลๆสิฮอดเฮือนของเพิ่นแล้วแหละตอนนี้ก็ทิพขึ้นดอยพี่น้องเอ้ย <laughs> น้องมันก็แข็งแรงสมควรนะเพิ่นชิบรถขึ้นดอยนี่สบายนะพี่น้องแนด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 เลยเนาะอ่าโอเคเนาะพี่น้องตอนนี้เฮาก็พาทางอ่าน้องทู่เพิ่นมาส่งฮอดเฮือนแล้วเนาะเป็นจั่งใดเมื่อยบ่คิดละทิพ
เมื่อย
<laughs> นะให้เบิ่งเหือพี่น้องเหือแตกเหือแตนนะก็ถือว่าเป็นอันสำเร็จเนาะพี่น้องสำหรับการพาทางน้องทู่ไปซื้อเครื่องนุ่งไปซื้อเป็นอุปกรณ์การเรียนเนาะก็ต้องขอขอบอกขอบใจนำทางผู้ใจบุญหลายๆเนาะก็ผู้ทำอิฐเนาะก็คือเป็นผู้ใจบุญอยู่ทางต่างประเทศเนาะเพิ่นบ่หมายที่จะประสงค์ออกนามพี่น้องแล้วก็ผู้ที่สองเป็น อ่าแม่บัวไลเนาะศรีหราชจากทางประเทศฝรั่งเนาะแล้วก็ผู้ที่สามเนาะทางพระมหาจรุนอินทองเนาะเพิ่นจำวัดอยู่ที่กรุงเทพมหานครประเทศไทยเนาะแล้วก็อีกผู้หนึงเนาะพี่น้องก็คือเป็นบริษัท King Beverage เนาะจำกัดอ่าก็ต้องขอขอบอกขอบใจเนาะคือทางบริษัทเพิ่นนี่เพิ่นสิเป็นคนรับส่งน้องเรียนจนจบมเจ็ดเนาะพี่น้องเนาะก็สิเป็นแนวใดก็รอชมรอติดตามนำกันต่อไปเนาะขอขอบอกขอบใจหลายๆอ่าก็สำหรับคลิปนี้ก็สิบ่มีหยังหลายพวกเฮาก็ต้องขอตัวลาไปแล้วเนาะอ่าขอบใจเพิ่นอีกบัดนึงนะ
ขอบใจ
อ่าเนาะก็ต้องขอตัวลาไปแล้วพี่น้องสบายดี